โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และนี่คือเกม Call of Duty World War ทู นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัดตอนที่ สาม ใหม่นะครับ เนื่องจากว่าพอดีผมไปปรับกราฟิกอะไรนิดหน่อยแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย ลบรอยหยักอันนี้มันทำให้เกมมันดูสวยขึ้นดูดีขึ้น ผมก็เลย อ่ะ งั้นอัดใหม่เลยดีกว่า แล้วก็แก้เรื่องเสียงที่เบาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็แก้เลย พัดลมมันแรงไป โอเค มาเริ่ม
July twenty-sixth.
July twenty-six
We're holed up in a farmhouse outside of Marigny.
เรายึดเอ่อ เรา อยู่ที่ยึดตำแหน่งที่ฟาร์มเฮาส์ไป
I closed my eyes thinking of Hazel,
ไป
but end up having the dream again.
เล่นๆไปไปอ่า resume restart mission regular เหมือนเดิม Red Red ยิง
Same dream, huh?
ฝันเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ
Pretty much.
อืมก็ประมาณนั้น
Can't seem to shake it.
ลืมไม่ได้เลยวะ
I'm good now. You get some rest.
แต่ดีแล้ว
No. I have to show Pearson I'm ready.
ไม่ไม่
I don't care what he says.
กูอยากจะให้เพียสันรู้ว่ากูพร้อม
You ain't got nothing to prove.
กูไม่สนว่ามึงจะพูดอะไรแต่ว่าตอน
Yeah, well, I'm tired of taking his shit.
นี้ กูเหนื่อยไอสัตว์เอาไปแดกไป
Back home, you want to settle something, you do it head on.
เฮีย กลับบ้าน ไป
It's the only way to earn respect.
I understand that. Believe me,
มีทางเดียวที่จะได้ รับการ
a man has to fight his own battles.
ยอมรับอะนะ แต่มันก็อย่างเงี้ย
<laughs> But respect don't mean a lot if you get yourself killed.
แหละ รับในการต่อสู้นะ แต่ว่าการสรรเสริญไม่ได้อะไรแบบๆแพ้ไม่ทัน
Besides,
ฝั่งนั้นก็
good old Saint Michael's watching over us, so we got nothing to worry about.
ก็ดีนะ เซนต์ไมเคิล ก็ ดูแลพวกเรา
Didn't realize you guys believed in that stuff.
หรือเปล่าวะ
I'll take all the help I can get.
เชื่อนั่น ก็จะช่วยเท่าที่ สามารถช่วยได้แหละ
So are you gonna tell me about that dream, or what?
แล้วบอกได้ไหม ว่าฝันเรื่องอะไร
Wolves had been killing our cattle. Me and my older brother Paul were hunting them when we got cornered.
หมาป่า อยู่ในอยู่ในป่าหมาป่ากัดพี่ชายกูไปทำซอยจุ
I'm trying, I'm trying!
เลดเลดยิง ผมพยายามอยู่พยายามโอ้ยโดนกระซวกไอ้เหี้ยปากเรียบร้อยหมา อืมหมากูได้ซอยจุเนื้อหมาป่าหนึ่ง อี เอ โหแล้วมีดปักคอ โอเคไหม
Uh, I'm sorry, Paul.
โหพุนมาก ผมผมขอโทษครับ พ่อ
Listen good, kid.
ไม่เป็นไร ดีแล้วเด็กน้อย
It's only natural to be scared.
มันเป็นเรื่องปกตินะที่คนเราจะเกิดความกลัวนะ
We need to head home, baby brother.
เรากลับบ้านกันดีกว่านะน้องรัก
From that day on, I swore I'd never let Paul down again.
ในวัน นั้น
But now it's not just him I gotta live up to.
ฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันจะไม่ ปล่อยให้พอล ผิด หวังอีกครั้ง
It's Pearson.
นั่นน่ะพี่เพียสัน อ๋อเอาเหมือนว่าเห็นเพียสันแล้วนึกถึงพี่ชายเข้ากำบัง
Get to cover!
อะไร วะ
Turner will lead the maneuver element into the square.
ฉันนำไปที่
Our job is to lay down suppressive fire from that church.
เอ่ อ ไปที่หน่วยนั้นแล้วภารกิจของเราก็คือ
Any questions? Good. I have a question. Save them up, Stiles. You win a gold star.
ยิง
Let's go.
อ่าอะไรวะ
I think I'm his favorite.
ยิง
Holy shit! I need cover fire on the left!
กูแปล ไม่ทัน <laughs> เอา
Everyone else, flank right!
ซ้าย
Clear that house!
ยึดบ้าน ได้ได้ได้ ขอหน่อย
Coming at you!
ได้ครับระเบิดนี่ผมจะรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นเพราะฉะนั้นเอาไปเลย แต่ภาพจะดำขึ้นหน่อยนะครับไม่เป็นไรไม่สนใจหรอก
Keep your head down!
แดเนียลหมอบหัวลงเออกูหมอบอยู่เพื่อนมันยิงหัวกูอะ ให้กูทำไงล่ะ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาเป็นด้วยอะไรวิ่งจังเลยครับ ระเบิดไปแดกไปเออ โอ้ยโดนใครวะ <laughs> ย้ายย้ายกำลัง เอ้ยอะไรไม่โดน เออ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับเอ่อปรับจอแป๊บหนึ่งผมมองไม่เห็น พอดีว่าอัดช่วงกลางวันแล้วแสงมันสะท้อนเข้าจอ แล้วถ้าไม่เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ด้วยบ้านมืด
Cover fire from the left!
ทางซ้าย อุ้ยเฮียเฮียโอ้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 ย ชั้นสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Lobbing a grenade!
กูป่าระเบิดควันตรงเนี้ย โอ้ไม่นะเพื่อนเราตาย โอ้ย หนึ่งการแลน ขอช่วยกูให้รอดพ้น
Second floor! Contact, one o'clock!
กูเห็นนะกูเห็นนะ อย่ามาหลบหลบซ่อนๆอุ้ย ชั้นสองเอาไปกิน อิ่มกระทวนหน้าครับพี่น้อง เฮ้ยไม่มีอยู่แค่เฮ้ยเฮ้ยมีวิ่งวิ่งไปไหนเฮ้ย หัวหาย ระเบิดไปแล้ว ไม่โดน นี่กูก็ยังอีกน้อง ว้ายติดกำแพง ติดกำแพง เออโอ้โหวิ่ง เวรกรรมแท้ๆ อย่าครบ เฮ้ย ตกใจหมด หัว ไม่หัวว่าไม่เอา หัว หัวสองเฮ้ยดิ้ง หัวเอ้ยไม่ไม่ดิ้ง โดนหมวกไม่ใช่กูพูดเป็นวาโลเลย เออ หัวหัวโน้นอีกหนึ่งไม่โดน หัวบนได้ อะอะอะ อย่าตกติกไอทิศ อะ อะไรอะไร นอนเฉยๆก็ดีแล้วยิงเรียกทำไม เดี๋ยวเถอะ มา ไปไอ้หนุ่ม
I need that aid kit!
ขออนุญาตหน่อย ขออนุญาตหน่อยพี่สวยมาก
I'm going in!
เข้าไปแล้ว
German infantry! Falling back!
นี่ไปด้วยกันเลย <laughs> ไปด้วยกันเลยคนที่ไปเดินตรวจเมื่อกี้
On the street!
มีคนเพิ่มเดี๋ยว ทำไงวะ
House is ours! Keep pushing!
บ้านเป็นของเราแล้วรีบดันไป ตอนนี้ไม่เออนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คาเก้าแปดอ้าว เฮ้ยแต่ เอ็ม หนึ่งใช้ดีว่ะ
He's leaving cover! Open fire!
แอบทำเพี้ยอะไร แอบเอ้ย มึงอ้าว
Enemy troops!
อ้าวสวยเลย เอาใหม่เอาใหม่ ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมไปโดนหัวนู้นด้วย หัวนู้นบอกกูเกี่ยวอะไร
Half track!
เฮ้ยมีคนมา
Get
ฮับแซก ตาเข้า cover
There's wounded out there! Drag him to cover!
half track เหรอ half track เหรอ จอดนิ่งๆมึงจอดนิ่งๆเลย
Help me!
ไอ้ไอ้พวกพวกเดียวกันเกือบแล้ว
Enemy inbound! Daniels, get on the half-track M G!
ตอนนี้ออกไปที่ half track แป๊บหนึ่งดี
I can't move!
มันยังไม่เคลียร์เลยให้กูไปได้ไงเรา
Please help me!
ขอหัวหน่อย เฮ้ยใครใครบอกให้ช่วย
You'll be all right.
มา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 เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
Get me out of here!
ฮึบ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  อย่าโดนยิงตาย
Hang in there, buddy.
I have a first aid kit!
แข็งใจไว้ เพื่อน
I'm good! Thanks!
หัวอยู่นิ่งๆดิเออ ขอระเบิดหน่อยพี่
Where's that target
โหกดปุ่ม B ทำไมเฮ้ย
Move up, move up!
ระเบิดโคกไอ้ระเบิดสาก
Clear out!
นู่นเลยไปนู่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ถึง ไม่เป็นไรได้อยู่ ระวังระเบิด โอเคโอเคโดนอยู่โดนอยู่
Let me know their position.
จ่าสปอตให้ดู ยืนตรงนี้ นอนลงไป มึงด้วย มึงอีกคนเอ้ยไม่โดน มันโดนลัด เอ้ยเพื่อนลัดว่ะแม่งแย่ เอ็ม หนึ่งการแลน ถนนเคลียร์
Rally by the church door! Okay, Daniels,
ไปบุกเข้าไปที่ประตูโบสถ์
you take the door.
Got it.
แดเนียลประตูไป มาแล้วครับผมทีบหนึ่ง ทีบสองเคลียร์โบสถ์นะครับ church church น่าจะแปลว่าโบสถ์นะ
Where'd they go?
They must have run when they heard us coming.
ไปไหนละ
Krauts left some supplies.
มันน่าจะวิ่งไปก่อนแล้วล่ะ
Stock up before we get to the tower.
พวกเคิร์กมันทิ้ง supply ไว้น่ะ
Some Jews don't go to church.
Go to synagogue.
เอซัส
You know.
Tell you what.
อะไรวะ
Shit!
Ugh.
เวแล้ว
Get to cover!
เอ็ม จี ชั้นสองอ้าวเฮียทำไงล่ะ
Get down! Get down!
เอ็น
Got one!
Second floor!
ซ้ายมีมีซ้ายมีซ้าย ปึ๊บ ขออนุญาตผูผูโผล่นะครับเพราะผมไม่รู้มันอยู่อยู่ตรงนี้หนึ่ง
Straight through the door!
เฮ้ยหัวหัวหนึ่ง
Got him! Everyone down!
หัว ทุกคนหมอบ
Stay low and flank him!
หมอบตามแล้วก็
First aid kit's ready!
ไป อ้อมยิงมัน ผมไม่เห็นอีกตัวเลย แต่เห็นเห็นหัวใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ เฮ้ย หัวหัว หัววะหัววะ แต่หัวนี้เห็นง่าย คุยยังอะไรมาไอทิศ
First aid kit's ready! Straight ahead!
อย่าไปหยิบ
Coming in from the south!
แอบสิ โอ้โหย เอ้ย โหแอบได้เนียนมากหัวมึงไม่โผล่เลย สองหัว หัวที่สามไม่โดนวะ
Could use some help!
ขอหน่อย แตง หัวที่สามโอ้โหกว่าจะโดน ช่างแม่งอ้อมอ้อมไป เดี๋ยวนะมีอีกปะ ข้างบน เฮ้ยระเบิด ไม่เห็น เอาไป
Toss it out a grenade!
อ้าวโดนเฉย
All right, clear.
โอเคเคลียร์
Church is ours.
ปลดเป็นของเราละ
Daniels, get eyes on those guns.
โอ้โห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  แดเนียล อะอะไรวะอะไรจะกันกันนะ
Daniels, check that door.
แดเนียล เช็คประตูโอเค
Moving to the door.
ไปประตูเออเปิดแล้วเดี๋ยวแดเนียล บอกกูเปิดแล้ว
Krauts are down on our fighters.
Zussman, Aiello, get out there to those guns.
ไปยิงพวกคลาร์กล่วงอีกแล้วอ่ะ
Yes, Sergeant.
ซัสแมนอาริโอไปข้างนอก
Daniel Stiles, you provide overwatch from the tower with me.
ครับ แดเนี ยลสตีล
Just glad it's gonna be you up there.
คุณ ก็คอยดูอยู่ด้านบน
No pressure.
โอเคมีปัญหา
Don't worry, I've got your back.
ไม่มี ปัญหาเลย
You better.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวดูหลังให้ดี ดีมากเพื่อน
Everybody up the stairs, let's move.
ดีมากเพื่อน you're good ทุกคนขึ้นข้างบน ไปทุกคนขึ้นบันได โอเคขึ้นบันไดขึ้นบันได เอาขึ้นไปสิเอาโอเคกูขึ้นเอง
Get to the ladder.
ทำเพี้ย
Get away from the window! You want to give away our position?
ออกจาก หน้าต่าง
Hope nobody's scared of heights.
Would it matter?
Give away
Nope. Come on, get up here.
แล้วขึ้นมา สักครู่นะครับโหแขนเปียกมาก หน้าร้อน โอ้ยโอ้ย โอ้โห แสงอาทิตย์ ยิ้มส่องอ้าวกูได้แล้วของดี
Eyes on Zussman, get ready. All right, they're moving. Lay suppressive fire so they can take out those flak guns.
เป้าหมาย หัวหนึ่งหุยหัวสองเลย
Crouch for the burning car.
เชี่ยแม่งพลาด
Snipers in the building!
นิ่งๆเด้ sniper อยู่บนตึกแป๊บนึง ไม่เห็นไม่เห็น
Enemy, second floor.
ประตูชั้นสองครับผมเคลียร์อยู่ครับพี่
One more!
German, left flank.
อีกหนึ่ง
There's another A A gun in the courtyard.
เยอรมันทางซ้าย
It's unmanned. Keep an eye on it. They're close.
เอเอกัน เข้ามาแล้ว เอกันน่าจะเป็นอ่าปืน ไฟนะครับสมัยก่อนอืม
Waved him. Got him.
Mop up the rest.
ได้ละ
Firing!
มาปั๊บ
One more.
ตายยิงอีกหนึ่ง
He's not getting back up.
Yeah!
มันไม่กลับ มาแล้ว
They did it!
สวยเขาทำได้เว้ย อุ้ย
Half tracks moving into the square. They're pinning our boys. Hit the turrets!
เฮ้ยรถ
Take them out.
อย่าใช้ปืนแถว นี้
There you go.
ตีกูใช้ได้แค่ตีเดียวอย่ามาใช้ปืน
Fire on the M Gs.
อืมหมอบทำที่อะไร
Protect our boys! Got one!
คิดนี่ขนาดกูไม่ไอ้นี่เลย
Aiello and Zussman need covering fire. Daniels, hit that M G!
โอเค เอ้ยโอ้ยขอโทษได้ปะล่ะรีโหลดอยู่ว่ะ
Clear! Yeah! They did it!
ไอ้แม่ย้อย เอางั้นเดี๋ยวยิงยิงคนบนรถแทน
Half-tracks moving into the square. They're pinning our boys! Hit the turret!
จ่าสปัดทีดิ กูเอาไอ้เคี้ยนี่ก่อนเลยหนึ่ง ไอ้เคี้ย นี่อีกหนึ่ง
Get more fire over there!
ไอ้เคี้ยนี่อีกหนึ่งจบ
Clear!
จบเจ้าไม่แล้วหรือ เลิกแล้วจากกัน
They're getting closer to the flak guns!
Krauts on the rooftops!
Can't let them hold the high ground!
คาดอยู่บนหลังคา อย่าอยู่ให้อย่าปล่อยให้มันอยู่ที่สูงนะ
He's not getting back up.
ที่ที่สูงนานเอออย่าปล่อยให้มัน อยู่ที่สูงนาน
Last one!
อีกหนึ่ง เจอพวก เขาวิ่งไปโน่นละ
Daniel, Krauts at the end of the street.
ข้างหน้าข้างหน้าโอ้ย หัวเน้นๆนี่ไม่ต้องหัวละ
There you go!
เอาตายเลยละยา เนี่ย
Damn it!
แย่เวเลย
They're taking fire from behind!
Half track on their rear!
ยิงมาจากด้านหลังอะไร วะ
We're getting surrounded!
The hell was that?
มันยอมแพ้แล้วอะไรวะน่ะ
Must be Turner! Keep at it!
ต้องเป็น เทอร์เนอร์เทอร์
Cover them so they can support Zussman!
เนอร์แน่ โอเค
They got Zussman pinned!
He's still up!
ยังอยู่ ไม่มีใครเราซ่อมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง นั่นไงเทอร์เนอร์อ๋อเทอร์ เนอร์พาทีมไปสวน
There's one flak gun left. Woohoo!
flare gun ซ้าย เรียบร้อย flare gun สุดท้ายโดน
Everyone out now!
ทุกคนออกเร็ว อุ้ย อะไรวะเนี่ย เราไป โอ้โหย
Oh, Jesus.
โอ้เชี่ย โอ้ย
I got you! Hold on!
โจเลสแดเนียล ได้แล้วจอมโน เฮ้ย ไม่ทัน
Way!
ออกจากตรงนั้น เออ ออกอยู่ครับพี่ ออก ออกอยู่ครับพี่ space space bar
Get out of there!
ออกมาเออ
Hurry!
กูใครก็เออเร็ว ใครไม่อยากอยู่วะเออออกแล้ว เออ มา ออกด้วย พี่ออกผมออกด้วย เราช่วยออกคนละครึ่ง ไอ้บ้า พูดไปเลี้ยงเหล้าไปเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยละครั้ง โอ้โห เอาเหี้ยอันเบลเลอร์ โอ้ย ห้อย ห้อย เรียบร้อย หัก บันไดหัก เอื้อ เรียบร้อยเท้าขากูอีก มันลงมาแล้ว เออ กู กูลงอยู่ F F F เอาไอ้ โอ้ย โอ้ น่าจะแพก
Move your ass!
ไป รีบย้ายก้นได้แล้ว
Oh, shit! Come on, jump!
โอ้ ไปโดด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 แล้วครับ มามาจ้า
Watch out!
โอ้ยระฆัง ระวัง อืมเชียระฆัง ระฆังจองกรรม ไอ้ระฆังจองเวรครับ จองเวรจองกรรมแวว ใครวะ โอ้ยสำลักควัน โอ้ตาย เหนื่อยเหนื่อยตายกันหมดเลยสองคน
You see wings on me, Private?
โอ้ย เห็นปีกกูไหมเนี่ยจ้า
No, Sergeant. That's because I'm not your fairy fucking godmother!
กินแน่ไงไอ้เหี้ย ก็เพราะว่าเราไม่ อะไรวะไม่มี
God damn it!
นางฟ้ามาช่วยไง
I just lost two good men in there! Now we gotta pull it together
เราเสียมือดีสองนายไป
and take out those guns!
ตอนนี้เรา ต้องดันไปด้วยกัน
Come on!
เอ่อ แปลไม่ทันครับ
I don't see Zussman!
God damn it!
ไม่เห็นซัดแฟนเลย
They were together before it collapsed!
เดี๋ยวเลย
Best we can do now is hold this position!
คนเราจะมาก่อน สิ
Can't let those krauts up here!
Got extra grenades if you need them!
เฮ้ยไอ้เหี้ยของมึงเอาไปเลย
Get ready!
Grenade out!
Hold your position! Come on, they need cover fire!
เฮ้ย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 ไอ้นี่อยู่ไหน
Could use them now!
ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย
Suppressive fire!
สวยงาม
Keep firing!
อ้าว
That gun is still live!
ไอ้นี่ล่ะ ไอ้ระเบิดระเบิดเป็นลูกแล้วเพื่อน
Right side!
แป๊บนึงนะ
They're rushing the stairs!
หูฟังติด เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
They're gonna try to overrun our position! Use the flamethrower to throw them back!
เอ้ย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 อย่ามาหือมาอือเรา อย่ามาจี้จะระเบิดไปแดก ไอ้
Grenade out!
เฮ้ยมาแล้วมันขึ้นมา
Contact!
ไปลงไปเวน เชี่ยเหลือเก้านัด บันไลแล้ว อันนี้หมด โถถ้าถ้ายิงมันอันนี้ยิงหมด จ้า กูขอปืนเออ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  เออเออ เออ เออ โอ้ย
On the left! Yes, Sergeant!
จ้าจ้ากูกำลังไปจ้าจ้า เธอเนอร์กูกำลังจะ บ้อง
Sergeant, call him out!
Southeast! They're making a break!
โอ้วัน reload ที่อะไรตอนนี้วะเนี่ยไอ้สัตว์ อะไรของมึงนะอะไรของมึง
Atta boy!
วูหงวูฮูอะไร
Mark the target zone for the P forty-seven!
วูหงวูฮูอะไร
Daniel, get a red smoke out there!
Don't gotta ask me twice.
He's leaving cover! Open fire!
Smoke out! Enemy on the right!
เฮ้ย
Hold them off till the P forty-sevens get here.
โอ้ยเคียขาเก้าแปด no scope ไม่ได้ผล นี่อันเนี้ยมี no scope ได้ผลอยู่
Hold your position!
หลังหลังเข้าหลังเข้าเคียจ่าโดนจ่าโดนเล่น
P forty-sevens are coming in!
จ่าผมยิงให้เจ็บนะจ่า โอ้ยอืมอืมเข้าหน้ากู เคียกระเด็นเลย เฮ้ยใครวะนะ เคียมันเล่นกูปะเนี่ย โอ้ เอ้าเอไอซัตแมนอุ้ยซัตแมน
I got it.
โอเคกูกูได้ทำได้เว้ย
Good work, men. You gave it everything you had.
ดีมาก
Got these bastards on the run. That was some damn fine soldiering. I'd say they came through pretty well, wouldn't you, Sergeant?
คุณได้ ได้ทุกอย่างที่คุณควรจะได้แล้วเยี่ยม
Maybe you were wrong about them.
Hmm.
บางทีมันอาจจะผิดก็ได้นะเว้ยโอเค
You've been holding out on me, boys. I've been way too easy on you. Well, now we're gonna find out what you really
แบบว่ามันง่ายนะ เราเป็นวีเซียนอยู่
If we brought him Hitler's head on a silver platter, he'd complain about the shine.
We keep fighting like we did today,
เราสู้เหมือน ว่าเราทำมันนี้ได้นะ
war will be over in no time.
สงคราม มันก็
Well, we gotta make the big plays now.
ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่
All right,
ตอนนั้นอ่ะ
I'm in.
ผมก็เล่นใหญ่อะเล่นใหญ่รัชดาใหญ่ขึ้นดวน รัชดาลัย
We captured Marigny.
เราจับมาเลเยได้
Germans are retreating as fast as we advance, but we're in Pearson's crosshairs more than ever.
เยอรมันถอยทัพ แล้วเพียสัน ก็
Guess we'll just have to deliver and then some.
ช่างแม่ง